ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของโครงงานคณิตศาสตร์นะครับ ก็ ความหมายของโครงงานคณิตศาสตร์ก็คือจะเป็นงานที่ ตาม งานที่ผู้ทำได้คิดอย่างอิสระเป็นการฝึกปฏิบัติในข้อสงสัยนะครับ โดยใช้อาศัยหลักความรู้ต่างๆทางทฤษฎีทางคณิตศาสตร์นะครับ ที่เชื่อมโยงกับประเด็นที่ตัวเองสนใจศึกษาค้นคว้าเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ ตามที่มุ่งหมายไว้นะครับ โดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ โดยการตั้งสมมติฐานหรือตั้ง จุดประสงค์ ลงมือปฏิบัติรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์เมื่อค้นพบแล้วก็มาเผยแพร่ข้อมูล ในขณะที่จะมีทางนักวิชาการทางด้าน การคณิตศาสตร์นะครับเขาก็แจ้งไว้อีกอย่างหนึ่งว่า โครงงานคณิตศาสตร์หมายถึงผลการทำงาน หรือการแก้ปัญหาเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่ง โดยใช้กระบวนการวิจัยที่อาศัยความรู้ทางคณิตศาสตร์ที่มาใช้ในการทำงานหรือการแก้ปัญหานั้นนะครับ ก็ อาจจะ ไม่เข้าใจนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็พอจะเป็น ความหมายพอคร่าวๆนะครับว่า เป็นการนำความรู้หลักการทางคณิตศาสตร์นะครับ มาเชื่อมโยงกับปัญหาที่สนใจ แล้วก็รวบรวมโดยวิธีการวิทยาศาสตร์มาหาข้อสรุปต่างๆนะครับ คราวนี้เรามาดูประเภทของโครงงานคณิตศาสตร์กันต่อไปนะครับ เป็นยังไงนะครับ ประเภทของโครงงานคณิตศาสตร์นะครับ ก็เป็นได้แก่ 1 งานศึกษาค้นคว้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ การที่เกิดจากความสนใจใคร่รู้ของผู้เรียนของหรือคนที่ทำโครงงานนะครับ ซึ่ง จะเป็นการสนใจความหมายหรือที่มาของเครื่องหมายต่างๆ หรือจะเป็นในลักษณะของศึกษาค้นคว้าที่มาของทฤษฎีบทต่างๆนะครับ ประเภทที่ 2 ก็คืองานสร้างทฤษฎีบทหรือสูตรใหม่ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็เกิดจากการสังเกตแบบรูปหรือแบบรูปของทางคณิตศาสตร์ เพื่อหาสูตรต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ มีการทดลองเพื่อสร้างสมมติฐานหรือข้อคาดเดานะครับ หลังจากนั้นก็ จะมาตรวจสอบโดยวิธีการพิสูจน์หรือการพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ เมื่อได้ข้อพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์แล้ว ก็จึงนำมาสร้างเป็นทฤษฎี เช่น การทดลองนำจำนวนคี่มาเรียงต่อกันหาแบบรูปนะครับ แล้วก็หาผลรวมของกำลังสองของจำนวนเทอมนั้น หรืออีกโครงงานคณิตศาสตร์อีกแบบหนึ่งก็คืองานประยุกต์ความรู้ไปใช้ ซึ่งงานส่วนใหญ่ที่โครงงานที่หลายคนจะทำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะได้แก่การออกแบบเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ในชีวิตประจำวันที่เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์ ก็โดยใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์เข้าเกี่ยวข้องขึ้นนะครับ ได้แก่อะไรบ้างลองมาดูต่อไปนะครับ ได้แก่การออกแบบของใช้โดยใช้รูปเลขาคณิต เช่น ออกแบบโคมไฟรูปห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมทรงหกเหลี่ยมต่างๆ เป็นต้นนะครับ นี่ก็คือเรื่องของโครงงานคณิตศาสตร์ ความรู้เกี่ยวกับโครงงานวิทยาศาสตร์นะครับ โครงงานวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นโครงงานที่เป็นการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ หรือเทคโนโลยีที่ นักเรียนสนใจนะครับ โดย มีการนำเอากระบวนการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยใช้ในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบแล้วก็เป็นขั้นเป็นตอน รวมทั้งมีครูที่ปรึกษาเนี่ยช่วยโครงงานช่วยแนะนำกระตุ้นความคิดและกระตุ้นการทำงานนะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะได้เรียนรู้การฝึกแก้ปัญหาจากการปฏิบัติจริง รวมทั้งนักเรียนก็สามารถนำความรู้ไปใช้ในประยุกต์เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโครงงานวิทยาศาสตร์ ก็โดยรวมแล้วก็คือใช้วิทยาศาสตร์ด้วยเทคโนโลยีด้วยนะครับ ในขณะเดียวกัน ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของประเภทของโครงงานวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ประเภทของโครงงานวิทยาศาสตร์เนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดอยู่ประมาณ 4 ประเภทด้วยกัน ได้แก่ ประเภทโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองนะครับ ก็จะเป็นการทดลอง เกี่ยวกับการทดลองเกี่ยวกับผลศึกษาผลของตัวแปรต้นที่มีต่อตัวแปรตามต่างๆนะครับ เช่นการดูดซับน้ำมันด้วยดอกธูปฤาษีนะครับ นี่ก็จะเห็นเป็นตัวอย่างที่1แล้วนะครับ ก็ตัวแปรต้นก็คือ การดูดซับน้ำมันนะครับ โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของโครงงานทฤษฎีประยุกต์ทฤษฎีและหลักการวิทยาศาสตร์มาประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้นะครับ เราสามารถนำมาใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆได้ นะ เช่นการประดิษฐ์หุ่นยนต์ รถจักรยานยนต์ต่างๆ หรือหุ่นยนต์ช่วยเก็บขยะต่างๆนะครับ ประเภทที่ 3 ก็จะเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสำรวจนะครับ ก็จะเป็นการสำรวจรวบรวมข้อมูล ศึกษาหาความสัมพันธ์ต่างๆ แล้วก็มาจัดหมวดหมู่นำเสนอนะครับ เช่นการสำรวจแมลงชนิดต่างๆ เป็นต้นนะครับ และสุดท้ายก็คือประเภทของโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททฤษฎีนะครับ ก็จะเป็น โครงงานที่ นำเสนอหลักการแนวคิดทฤษฎีใหม่ๆนะครับ โดยใช้เหตุผลข้อสนับสนุนที่เชื่อถือได้มาอธิบายเป็นหลักการวิทยาศาสตร์นะครับ เช่นทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงเป็นต้น ต่อไปนะครับก็จะเป็น โครงความรู้เกี่ยวกับโครงงานคอมพิวเตอร์นะครับเป็นยังไงบ้างเรามาดูต่อไปเลยนะครับ ซึ่ง ลักษณะของโครงงานเกี่ยวกับโครงงานคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็จะเป็นการศึกษาหรือพัฒนาที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ต่างๆ ซึ่งคอมพิวเตอร์ก็จะแบ่งออกเป็นฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์นะครับ ก็โครงงานคอมพิวเตอร์ ก็จะเป็น เป็นการศึกษาใช้เครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องหรือกระบวนการทางวิศวกรรมนะครับเข้ามาช่วยในการพัฒนาเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ภายใต้ เรื่องปัญหาทรัพยากรที่จำกัดซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็อาจจะรวมเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะครับนี่คือตัวอย่างของโครงงานคอมพิวเตอร์นะครับ ประเภทของโครงงานคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีหลายประเภทด้วยกันดังนี้นะครับ1ก็คือโครงงานพัฒนาสื่อการศึกษาได้แก่ การพัฒนาโปรแกรม เพื่อประกอบการเรียนการสอนนะครับ ดูนะครับเช่นแบบทดสอบคณิตศาสตร์ออนไลน์นะ นี่คือโครงงานพัฒนาสื่อการศึกษานะครับ ต่อมาก็จะเป็นโครงงานที่เกี่ยวกับการพัฒนาเครื่องมือ นะ ก็จะเป็นการพัฒนาโปรแกรมเพื่อใช้การดำเนินบางอย่างให้สะดวกสบายขึ้นเช่น ซอฟต์แวร์แปลภาษาอย่างเช่น Google Translate เป็นต้นนะครับนี่คือพัฒนาเครื่องมือช่วยนะครับ หรือโครงงานจำลองทฤษฎีต่างๆนะครับอันนี้ก็คือเอามาใช้เรื่องของ Simulation เช่นช่วยจำลองทฤษฎีการทดลองเช่นการจำลองระบบหมุนเวียนโลหิตนะครับ หรือโครงงานของการประยุกต์การใช้งานใช้ในการ แก้ปัญหาต่างๆ ของเราเองนะครับในชีวิตประจำวันเช่น โปรแกรม ระบุ ตัวตนนะครับของมนุษย์ในการจดจำลายมือนะครับ และสุดท้ายที่นักเรียนน่าจะรู้จักกันดีก็คือโครงงานพัฒนาเกมนะครับซึ่งเกมที่นี้เป็นเกมที่ พัฒนามาเพื่อเกิดการเรียนรู้มีความสนุกสนานและแค่สร้างความบันเทิงไปด้วยนะครับเช่นเกมจตุรกลหรือพวกเรารู้จักกันในเกมของโซโดกุนั่นเอง ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของโครงงานสเต็มศึกษาก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับโครงงานของเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับก็จะเป็นโครงงานในเชิงของเรื่องสิ่งประดิษฐ์นั่นเอง นะเรามาลองดูกันนะครับว่าความรู้เกี่ยวกับโครงงาน STEM เป็นยังไงบ้างซึ่งโครงงาน STEM เนี่ยจะเป็นโครงงานที่มุ่งหวังให้นักเรียนสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์วิศวกรรมหรือคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้ามาใช้นะครับในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ในด้านต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหลักการของ โครงงาน STEM เลยนะครับ ก็คือบูรณาการทั้ง วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี โดยใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม ซึ่งคำคำนี้นะครับจะเป็นคำที่สำคัญของเรานะครับ ในการทำโครงงานของกลุ่มเรา นะครับ นักเรียนต้องจำไว้เลยก็คือเรามีเรื่องของกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ เพื่อให้ได้ชิ้นงาน โดยผ่านวิธีการนำมาแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเรานะครับ แล้วก็รวมทั้งได้สิ่งประดิษฐ์ ได้เทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมา นี่คือเรื่องของโครงงาน STEM นะครับ คราวนี้มาดูต่อไปเลยนะครับ ประเภทของโครงงาน STEM มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี เรามาดูศึกษาต่อนะครับ หนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็จะเป็นโครงงานที่เกี่ยวกับ การแก้ปัญหาของสิ่งแวดล้อมต่างๆ และแก่เรื่องของพวก การจัดการน้ำ การกำจัดขยะ เรื่องของลดมลพิษนะครับ เรื่องของ Green Energy ต่างๆนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อม ต่อมาก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ หัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการ วัชพืชต่างๆนะครับ สารเร่งดอกเร่งใบต่างๆ เป็นต้นนะครับ อันนี้ที่เราก็จะเห็นนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของโครงงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ พลังงาน ก็จะเป็นเทรนด์ในยุคใหม่นะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของ พลังงาน นะเช่นเรื่องของพลังงานทางเลือกพลังงาน ทดแทนต่างๆ เช่นเตาพลังงานแสงอาทิตย์ เรื่องของโซลาร์เซลล์หรือพลังงานลมเป็นต้นนะครับ รวมทั้งสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการประยุกต์การใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอาประยุกต์การใช้งานในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรานั่นเอง เช่นเครื่องให้อาหารน้ำ ให้อาหารสุนัข เรื่องของโปรแกรม ควบคุมการเปิดปิดไฟผ่านแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟน ซึ่ง ในขอบเขตของโครงงาน STEM เนี่ยซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ